ใชสปีตอนแรกเดี๋ยวสิพาขึ้นมาแต่ตลาดแล้วบัดนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับเขาพี่น้องจา้า<อ>เฮ็ดกับเขาแกลงก็พี่น้องสิเฮ็ดอ่าเก็บหมกบักเอาไปใส่สิไปใส่ลงตลาดเสียนแกงอันนีน้จากแกงเห็ดบด<อ>ใส่ไข่มดแดงใส่เขียดน้อยแล้วก็สิเก็บมักบัวหน้อยไปใส่มมหมาง่ายกับกับชาเนาะ โอ,โอ,โอ้ยมีอะไรเราเก็บอันลวกมื่อนั้นก็กินกับานกับเพื่อนหมูแดงกินเลยเนาะหมักบวบก็เป็นบักบวบน้อยพี่น้องหมัแกงเนาะักบน้อยพี่น้องโอ้ยสบายดีสบายดีปลาลุงเขาลงไว้สบายดีปลาลุงมาลงเาร้สัลงในตลาดนี่ลงแล้วไปแล้วมาแล้วไปเลยเลยไอเทพเมื่อไรเทพไปพาขวายแล้วแม่เช็ดกินแล้วเทเมื่อลับรางเช็ดกินก่อนเก็บอันหมักบวบแล้วก็สีแกงเดี๋ยวจะ แกงเห็ดใส่ัน้ำยานางพร้อมได้เสร็จแซ่บ,บอ้ยมาคุดยากแบบนั้นโอ้จงเออใส่ข่าเบือใส่ข่าเบือลงไปอ้ยแซ่บพอมีปะาสุพักพี่น้องมีมะเขือมีผักนุ่นนี่นั่นโอ้ยไหลเนีย้ยเดี๋ยวเรามาเตรียมพักกันก่อนพี่น้องว่าสิใส่พักยังไง กันสิมาซอยอันเห็ดบดนํำกันสาวสวีลงตลาดซื้ออยู่ตลาดแล้วก็สิมาแกงแรงพี่น้องใส่น้ำยานางใส่ข้าวเบื่อจะมีเห็ดบดเนาะเมนูหลักของเขาก็จะเป็นอันนี้จะเป็นผักเลยอันนี้จะพกผักอิตูแล้วก็สิเป็นมกเล่นเมะก,กอกที่ใส่เนาะแล้วก็อันผักขังเคียงเขาก็จะมีหลายอย่างพี่น้องแล้วก็จะเป็นต้นหอม นีเลยที่ชับซอบซาสลิมหมักแหงกคขิดตัวนี้เลยอันนี้สามสิบบาทได้พี่น้องกร,รมเดียวนี่ขีดละสามสิบบาทนะคะผักหวานผักหวานนะมากหมักพี่น้องหมักแหงมันจะออกมันๆแซ่บๆแล้วก็จะมาแกงใส่ไข่มดแดงนี่ค่ะสิแกงรวมมันก็จะเป็นเขียดน้อยเขียดน้อย นาำยานางก็เขาเบือแกแซ่บๆนำกันเลยเด้อพี่น้อเด้อใส่สูตรสนะฮะไปลงมือหั่นกันเลยพี่น้อมาแซ่บๆนำซาสุกนี่เขาเขาเขาจะมาซอยอันนี้กันต้องหัน่นต้องซอยซะก่อนซอยเห็ดซอยเห็ดบดอ่อนอยู่ แต่มันมันใหญ่ตรงไปซอยซัมส,สิกินพี่น้องอาหารแบบนี่บ่ค่อยได้กินแต่เฮิงเะยเมื่อนั้นน้องดาวคนเห็ดน้องคนแบ่งมา่อยติดใจแซทบแห้งหงแก้วกระยาก หอมมือน,น่ยกินหน่อยเดียวเด้บ่อิ่มวันนี้ก็ต้องกินบาดมาเซลฟีเ่เถอะนะแอบแอบเยอยน้องฟ้าใสเข้ากลัวกับคุณแม่เบิ่งัดขาาจะน้ำไปลูกเลยบางในพี่น้องดอกมันฮะเห็ดโบดแต่ว่ามันมาเป็นเห็ดโบ๊ทเฮาหาดหอก ซื้อพี่น้องคือซีเมนเฮดบดอ,อันคอนเฮดบดคอนอันก็จะปลูกเอาฮนดิแมนบอกเฮดบดเฮดบดซื้อนะพี่น้องน้องฝ้ามาจ้าเฮดบดโซ่ด้วยละ่ะข้อใสเขากล้องาก,กล้องกับคุณแม่นะซิบเบิ นี่สบายดีปาลูกสบายดีจ้าคุณแม่มาจออบเขาทํากับข้าวค่ะคุณแม่น้องฟ้าไปอาบน้ำไหมตะวันได้ว้าวเห็ดบดจ้าหนูไปห์อตะวันไปหาเห็ดบดกับป่าบ่ลูกฮะอยู่ห้องตลาดจะไปหาในไซลูกแม่เอาลวดอันนี้นะแม่เออหั่นน้อยน้อยนน้อยเอาลวด สบายดีเลยแม่ล hey, uh ูกสบายดีสบายดีป uh ้าลุงใช่ลูกสบายดีป้าเบิ่งดูสบายดีป้าลุงก่อนสบายดีป้าลุงสบายดีปมาลุงสบายดีไหมเป็นจีบเรเงินน้ำปะป้าสบายดีอาม่าถือเออให้ถือถือเปลือกเออเปลือกมันก้อมันอะไรเอออ้าวสบายดีป้านี่สบายดีเออสบายดีป้าลุงมือเปลือกมะกกล้วยไปอามาจะแซ่บมะกล้วยในตู้เย็นสิกินเบิดบอนนี่ แกงแซ่บแซ่บเสียดายแต่บรีกินน้ำกันเนาะแม่เทพไทยเมื่อเลยเมื่อนำมาปือเลยเด็สิได้ห่อเมื่อบ้านเลยติ๊กต๊ะติ๊กต๊ะเทือนนะผักหวานสุดยอดแม่เมื่อไงสาวพันได้แม่นะสาวพันผักหวานกระโพดกระโพมองโม่หมองแตงแกงเฮตบปลาลุงเลยมันละบ่อีเลยเนอะ เอาใส่ผัากรายปวดก็จะเก็บเอาได้ลูกไว้สิได้อย่าทิ้งมันนะลูกโตอ๋อาไปใส่จ้ะเมื่อนาสิคะหางวัวหาหมอจ้ะโอ้ยอัดดังแย่พอว่ะเป็นเห็นแงวกินเห็นเขียดอืมเห็นเขียดบอกลาไ่อยากได้ลูกเขียดน้อยภาษีนั่นได้เลยนะน้อฟ้าอาบหน้าทำไมเอ๊ะ ชิจักอยู่มื่อเนี้ยไม่ีร้านเจ้านะนานปนหรือปะปนันแอะอะเขาครัวพี่น้องมือนี้กับเขาแลลวก็แบ่งกันอีกแล้วแต่ว่ามือนี้เขาเขาจะแบ่งน้องดาวดอกวันน้องดาวกับสื่อเขียดคือกันแล้วก็สีแกงเขียดคือกันพี่น้องใส่ไข่หมูแดงหมูแดงปั่นกันมีแต่ชาวจิ้วบ่ได้เอาไข่หมูแดงนะน่าจะชื่อเอาดอกมันร้ายโค่นดาวกับแบ่งแบ่ง แม่ให้น้องดาวเน่เฮ้ยแบ่งให้สาจิ๋วเน่บันนี้สาจิ๋วบอกเราได้ใส่พักปานนี่ใช่ไหมเออมัจนจะบุพีแต่ต้มงักใช่ปะอ๋อใส่เบิ่งนีแ่แหละอาบน้ำจ้าสะออนพักเถอเนาะเนี่อันนี้เขากลายอยู่นี่เลยน้องฟ้าอาบน้ำให้หลานเดี๋ยวมาถ่ายอันคีไปปลาลุงเบิ่งก่อนมาฟ้าไสมาพี่ ใส่เหล็กไข่บมดแดงเขานะลูกลามาลงมาเขาก็จะอันเฮดใส่อันนี้พี่นอ้องเตาแก๊ส <c oughs> เพราะว่าเขาเผาหนึ่งพี่นอ้องอ่าทำให้สาวสุพนณีไวขึ้นตั้งเยอะเตาแก๊สนะพี่น้องเอ้ยบ่กเคยใส่จักเท้าฮะก็จีได้ใส่อันนี้มะพร้าวใส่ลูกไข่บมดแดงนี่ไข่หมดแดงยี่ฟ้าใส่เดี๋ยวไปเอาเห็ดบดมาก,ก่อนเอาเขียดมาก,ก่อนกับเ็ดบด ตอนนี้กำลัาจะเอาเห็ดลงหรือเปล akan, ่าเจ้าเห็ดลงจะเป็นเห็ดอ่าบดพี่น้องมาเอาสับปะส่แกงเห็ดบดวุ้นเส้นบดพี่น้องนั้นเวลาขุดอยากเนีนสักอย่างเราไปกินแบบเราขุดอย่างนี้็สะแซ่บพี่น้องอาหารอ่านแบบบ้านๆปกติเตะกี้เนาะ เาก่ามกอยจะได้สือได้แต่กี่แต่สาวสซเินยังหน่อยมิเต็ไปหาเอาเองไม่แถวหัวไม่คอนใหม่แน่นาโคเขาก้นี้่าพิโพลองเี่ยคอหาเอ้ยน้องตกใ่นีกะเต็มกระเซ็ขนาดไทยบุแดงยังไม่ลงได้ดนิ เด้งลงโยโย่สิทำไม,มไเราอิ่มแล้วล่ะน้องว่ามาสัตว์ก่อนนะคนอิ่มแล้วไม่เป็นไรพวกนี้กินได้นี่น้อเออไนเซ่เราอยู่ตรงนี้สดมากนี่สดมากสดอีนี้เลยพี่น้องไตดุ๊ๆดกๆไข่แบบดง <c oughs> จะมีเขียดน้อยเ็ด <ๆ S 1> ไข่มดแดงเห็ดบดพี่น้องแล้วก็จะตามด้วยพักบันนี้เต็มหมอไปแล้วเผื่อพักลงนะ ว้าวว้าวมาเดี๋ยวเราสมาปรุงรสกันเรือมาใส่ก่อนมัก็เข็มเข็มมาก <c oughs> เด <c oughs> <Hi S 1> ี๋ยวแม่ใหญ่ก็หายบดนี้แม่ใหญ่ก็ิหายฮฮาวมันเข็มนะ่ะกำลังจะปิดแต่ลืมว่าผักมีอยู่เม่ดใส่มาเพื่อปกปิดลม มะเล็กจะเสียเป็นลูกๆเลยบอกมีพักอะไรบ้างนี่มีพักกันไรเงี้ยวดนาที่นาะมะเขือมะเขค่ลูกโดดลงไปเลยปลาขอปลานี่อย่ากินั่นและของแซ่บบด๊บบอ๊บบัวบอะไรกนงนตอนนี้เขาจะให้ เคี่ยท้าเปื่อยซะก่อนพี่เนาะเขาจะให้เกี่ยเ้าเปื่อยซะก่อนแต่เขาลวกแล้วเกี่ยนะกับเนี่ยลงไปก่อนเด้อติดแหละต่อเนี่ยไข่หมดแดงเด้อพี่เนาะวันนี้ตัว นี่แหละแซ่อย่างป๊อปป๊อปคันมีลาแหงคักอืมถ้าผัดก่อยกินตำเพียนดีเรื่องที่บเห็นมันบบ้าขาวนี่าะเห็นแหละกินไหมเห็นหัวมันหน่อยหนึ่งกับเานะเป็นตาแซ่เขาสิมาเติมน้ำลงไปอีกจากน้อยเค็มแน่เลยหนูว่านะโคตดขอกลางโดร พดขอบจางพดกางเค็มอันนี้มันพดสม่ำเสมอเขาแสดงว่ามันแซ่อใส่ผักหวานลงไปดิเอ้าใส่กอกเพาะอใส่ผักหวานลงไปฝาใสายย่เลยเออเออเชียงยังใคเกิดอ๋อใครเกิดก็บอ,อกเป็นบลูเขาบอกเป็นนะ เ<ม>ช่นกัน,นีก็สพนสพักอใช่ปัญหาถ้าใส่พักกันแล,ล้วอย่างเช่อือหอมพักอีตูพักนางตู่พักนางตู่อย่ากกินคนดูฝั่งคน กินจิซือปักเตียวยอน้โอ้โหนี่เลยแซ่บมิตรพักในเลยแซ่บมันจังได้กินบบสุยาความกันม่มันเหนอะม <Danger> ันอืดเริ่ <ời> มนะมา กินลอลไรกันีนพทนเต็มหม้อเลยอ่ะครบมาพี่น้องแล้วแล้วกัรนี้เอาเบิ่งซีซันมันแบบนี้นไปอาบน้าพี่น้องเแล้วไซช่วยเราเข่านะลูกโอ้หมากระกัดอัน ทำไมเจ้ากัดขาคุณแม่นี่ลกูกอ๋อไม่เห็ดกินอยู่ไทเกอร์อย่ากัดขาแม่เจฟสิดตัดแขวจะแล้วเบาเนี่ยป๊าดพี่น้องแกงสาซูปนีเต็มหมอหมอห้อใหญ่เลยโอเคพี่น้องแล้วแล้วบะน,นเิเซตสมบูรณ์ก็คืออร่อยแซ่บแลล้เจ้าคลิปเพียงสม,มีก่อนจ้าพี่น้อง ฝากก็ไรก็แชร์กดติดตามเดอ้อเป็นกำลังแรงใจน้องสาวหลาสุพนีทำคลิปต่อๆไปเดออ้อยัย่ะพี่เนอะแหงใส่ผักหวานยัย่ๆเดอ้อยัย่ๆ